รับไลอ้อนค่ะ อยู่ที่สนามบินสุโขทัยนะคะ เป็นของบางกอกแอร์เวย์ค่ะ
รับเล่นประชุมเลย แต่ก็ให้คนมารับเลยโดยที่ไม่ต้องมีคนมา
นี่ ตอนนี้มีรถตู้บริการ มีแม่คนสวยมารับด้วยค่ะ แม่บ้านอยู่สุโขทัยเหรอคะ
แม่มาบ้านอยู่สุโขทัยค่ะ
เอาอยู่สุโขทัยมารับลูกชาย
แต่เดี๋ยวจะบินกลับตราดแล้วค่ะ
บ้านอยู่สุโขทัยแต่ว่าบินกลับตราดค่ะ
แต่จะบินกลับตราดแล้วค่ะ
วันนี้แม่เป็นคนสุโขทัยหนึ่งวันนะคะ
นั่นไง นั่นไงเหมือนเห็นโบอ่ะ
เหมือนเห็นโบเลย เราแอบดูลูกชายก่อนนะคะ
หลบแบบไม่ให้เห็นอันบอกมาทำไมอีก
มาทำไม ไม่รักแล้วมาทำไม เราแอบมองนะคะ ว่ามีไหม
แต่ดำนี่ไง
อ๋อ เสื้อขาวนะคะไลอ้อนค่ะ
ใส่อันใส่เสื้อสีดำอย่างเงี้ยเดินใส่กระพายเล่นนะ
อ๋อ อ๋อ เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวไปอยู่ด้านโน้นก่อน โทษนะ เอาบังกล้องพี่
ฮะ
เอาน้องโบมาแล้วค่ะ
วันนี้ไม่ได้เอาดอกไม้มารับเลยนะเอาใจมารับอย่างเดียว
วันนี้ไม่มีดอกไม้ค่ะ สุโขทัยมีแต่วัตถุโบราณ เขาถ่ายรูปกันอยู่ค่ะ
คันที่สองมาแล้วค่ะ
ในอันเขาเก็บบรรยากาศภาพค่ะ เขาก็ถ่ายรูปด้วย เขาคงจะตื่นเต้นสถานี เอ้ยไม่ใช่สถานีดิ
สถานที่อ่ะ
เขาบอกว่า
ท่าอากาศยาน
ท่าอากาศยานที่นี่มันดูแปลกๆที่มันเป็น
สวย
ส่วนตัว ในอันมาแล้วค่ะ กำลังจะแหวกดูนะคะ เราแอบแม่เลยอันอยู่
คันที่สองก็มา โอ้ยอากงมารถเดี่ยวเลย
ฮัลโหล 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 how are you อุ้ยอุ้ยลูกสะดุด อุ้ยดีนะกล้องไม่จับ
มีคนบริการ
ไม่งั้นเสียบุคลิกหมดลูกชาย
อากงนั่งวีลแชร์
ลูกชายมาแล้วค่ะ ลูกชาย ลูกชายผมเสียทรงแล้วค่ะ ลมพัด ลมพัด มาแล้วครับ
แสดงว่าค้างเนี่ย
อ๋อ เขามีกระเป๋าอ่ะ เจอ FC เหรอคะ อ๋อเจอ FC ขอถ่ายภาพ
อืมมาแล้ว จำได้เปล่า
อ๋อเขากั้นไม่ให้ออกเลยอ่านเธออดออกเลย
ไหน
ให้นอนเถอะนะ
นอนนอนอยู่นะ
ไหนอันมันอ่ะ
ค่ะ
ฮะ
นี่ไงเสื้อดำนะคะ
เอาเหรอเอา เอากงออกทางนู้น
เขายังไม่เปิดให้ออกเหรอคะ
ไม่งั้นรอกระเป๋าไง
ไม่รอแล้วก็จะออกทางเนี้ย
เนี่ยเขาก็เปิดยังไงใจเย็นนี่
ก็เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วค่ะ
ต่อยอยู่
แต่อันก็ไม่กล้าออกมา
ยัง
มี FC ขอถ่ายภาพไลอันค่ะ FC ขอถ่ายภาพค่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ
เป็นไงบางกอกแอร์เวย์ครั้งแรก
72 ที่นั่งเหมือนกัน
ตื่นเต้นดีครับเล็กลำเล็กมากเลย
ตื่นเต้นดี
เป็นไง
นะ
ไปดูไหม
ลำเล็กเหมือนกัน5ขั้นบันได
อันแม่นั่งแม่นั่งประจำ
แล้ว เอาถ่ายหมู่หน่อยเนาะ
ตรงไหนก็ได้ค่ะ
แม่เอาโทรศัพท์แม่มาถ่าย และอันบอกว่าขึ้นเครื่องบินลำเล็กครั้งแรกค่ะ บันได5ขั้นและอันก้าวกี่ครั้ง หัวชนเพดานไหม
โอ้ยเกือบ
ค่ะขอบคุณนะคะ
และอันบอกหัวกับชนเพดาน
อย่า
พี่อ้อยนอน
นอนที่นอน
อันนี้และอันถึงที่หมายแล้ว มีรถมารับแล้วค่ะ
ไปไงอ่ะ อ๋อเอาตามมารับหน่อยเหรอ แหม
ไปแล้วค่ะ
มาบอกว่า
อันนี้คือรถเราใช่ไหมรถเขาเหรอตายแล้วเหมือนเบาะเราเลย
ลูกชายไปแล้วค่ะ ลูกชาย ไป เดี๋ยวเราจะ บ๊ายบาย เจอกันครับ พาขับรอบนี้กับชมสวนสัตว์
ไปนอนตื่นเลย
<laughs> วันนี้ไรอันมาแล้วค่ะ เดี๋ยวรถเรา
นี่รถเราอยู่นี่แก
เราตามไรอันไป แม่ไปไหนมาแม่ บ้านช่องไม่อยู่เนี่ย